อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมานั่งพูดคุยกัน
อ่ะ
เพราะว่าเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลเลยนะคะคุณผู้ชมขาเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งแปะแบบแปะทองแบบเต็มหน้าเลยเนี่ย แปะทองเต็มหน้าเลยเนี่ยหน้าหน้าทองที่วัดสารารีตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ อันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมขาดูสิคะเหล่าลูกศิษย์ลูกหานักท่องเที่ยวที่นับถือและศรัทธาต่างเดินทางไปที่วัด เพื่ออยากจะได้ลงนะหน้าทองที่แบบลงแบบจัดเต็ม full option ทั้งหน้าขนาดนี้
คือจริงๆลงนะหน้าทองเนี่ยเคยได้ยินมาตั้งนานแล้ว
อืม
วันนี้ตอนเห็นข่าวยังแปลกใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่
เพราะปกติ แปะหน้าหน้าทองที่อื่น ๆ หรือที่ที่ผ่านๆมาที่เคยเห็นเนี่ยเขาจะแปะจุดหนึ่งเนี่ยเปลือกตาแก้ม
แปะตาแปะตรงจักระอ่า
จุด อาจักระต่าง ๆอะไรเงี้ยเปลือกตาโหนกแก้ม
อ่า
จมูกคาง และกลางศีรษะ
บางส่วนเท่านั้น
บางส่วนเท่านั้นไม่กี่แผ่น
อืมอืม
ไม่ได้ลงทั้งหน้าอย่างเงี้ยหน้าหน้าทองอันนี้แทบจะแบบเหมือนใส่หน้ากากปึ้งเข้าไปอย่างนี้เลย
แต่อันนี้ตอนแรกนึกว่าแบบพระท่านทำทรีทเมนต์ให้ นึกว่าแบบว่าเป็นแบบนึกออกป่ะ
<laughs> เพราะจริง ๆ ในสปามีนะ
โกแมสเงี้ย
ใช่ในสปามี
มาร์กหน้าทองคำไม่ใช่หน้าหน้าทองเพื่อบำรุงผิวเพราะบอกทองคำบริสุทธิ์มันแบบส่งผลต่อผิวอะไรอย่างเงี้ย
มี เออเออ ซึ่ง ซึ่งก็เลยกลายเป็นไวรัลเพราะหลายคนบอกว่าอยากได้แบบจัดเต็มแบบนี้บ้าง เราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่ากว่าจะได้หนึ่งหน้าเนี่ยนะคะ เราต้องแปะกันกี่อัน กี่แผ่นถูกไหม
อืม คือบางทีก็สงสารทีมงานของเราเหมือนกันนะฮะแต่ว่า
ทีมงาน
ทีมงานจ้ากระเถิบเข้ามานิดนึงนะฮะ
กระเถิบเข้ามาให้ดูหน่อยว่า
เราอยากให้ดูนะฮะว่า
อ่า
ปกติแล้วเนี่ยต้องใช้ทองคำเปลวทั้งหมดกี่แผ่น
อันนี้ อ่าทองคำอันนี้อันนี้แปะแบบ
อ่ะ
อ่าเลเวลหนึ่ง
ใครทำลายหนู
นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> หนึ่งหนึ่งสองสาม แล้วบางที่ก็จะแปะตรงนี้หนึ่งหนึ่งที่กลางศีรษะ
อันเนี้ยแปดแผ่นแล้วได้แค่นี้เอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเออเนี่ย
ใช่ไหมแปดแผ่นได้แค่นี้เองถ้าทั้งหน้า
ใช่ ใช่ ถ้าทั้งหน้า
ยี่สิบไม่หมดนะ
อุ้ยหน้าฉันใหญ่ฉันก็น่าอาจจะสี่สิบ
ใช่ป่ะ
โอ
เออ้แล้วบางจุดหลุดอีกก็ต้องแปะซ้ำอีกเงี้ย
โอ้โห
ซึ่งทองคำเปลวก็แพงเหมือนกัน
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับความร่วมมือแต่ที่สำคัญก็คือทำให้หลายๆคนเนี่ยมีเขาบอกว่าในส่วนของการเขียนยันเนี่ยนะคะเราก็เลยสอบถามไปทางหลวงพ่อนพเนี่ยนะคะเจ้าวัดวัดสารารีกล่าวว่าการเขียนยันต่างๆเพื่อเตือนสติทุกๆคนไว้และให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองนะคะส่วนการเขียนยันและลงนะหน้าทองนั้นมีการทั้งเติมหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลวการเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือการลงนะหน้าทองแบบเต็มใบหน้าเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลหนุนดวง
อืม
ทั้งเสน่ห์
เมตตามหาเสน่ห์
อะไรอย่างน
อ่าเสริมบารมีเพิ่มโชคลาภแต่จริงๆนะถ้าจะมองในแง่ของแบบจิตวิทยา
ี้ อืม
บางทีมันแค่ทำให้คนมีกำลังใจ
ใช
เข้าใจ่ไหม
โดยเฉพาะในช่วงเนี้ย
เออคือ
ยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ย
คือเหมือนกับมันฟูขึ้นมาแล้วมันมีความเชื่อว่าฉันจะทำได้ฉันจะก้าวต่อไปได้ฉันจะประสบความสำเร็จฉันมีความมั่นใจนี่คิดในเชิงจิตวิทยานะ
อ่ะ
แต่ลองดูดินี่คือแบบทำกันแบบเต็มๆเลย
เต็มๆแล้วขอโทษตอนนี้กลายว่าถ้าใครจะไปทำ
อืม
ต้องจองคิวล่วงหน้ายาวมาก
เพราะเต็มจ้ะเนื่องจากหลวงพ่อรับคิวได้แค่หมายถึงจัดเต็มแบบนี้นะทั้งหน้านะถ้าจัดแบบแค่บางส่วนรับได้แต่ถ้าจัดเต็มทั้งหน้ามีโควต้าเต็มที่วันละสองคิวเท่านั้น
เพราะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเต็มยาวเหยียดไปเลยนะฮะเขาบอกว่าแบบตอนนี้แบบเขียนยาวกันถึงเที่ยงคืนเลยนะท่านไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแบบนั้น
โอ้โฮ คือทองคำเปลวขนาด สอง นิ้วเนี่ย ใช้ประมาณ สิบห้า แผ่น ถึงจะเต็มใบหน้าอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่ได้เตรียมมาไม่เป็นไรค่ะ ทางวัดมีจัดจำหน่ายให้
ใช่แต่บางคนจะบอกว่าอะไรสิบห้าแผ่นเองคุณฟังให้ดีๆสิบห้าแผ่นทองคำเปลวสองนิ้วแต่บาง
ขนาดสองนิ้ว นี่นิ้วหนึ่งใช่ป่ะ
เออแต่บางทีคุณไปซื้อเดี๋ยวนี้ทองคำเปลวบางอันนี้เล็กนิดเดียวนะเล็กกว่าสแตมป์อีกนะอันนั้นนี่ต้องใช้แบบโอ้โหสี่ห้าสิบแผ่นอะไรกันแบบนี้เลยเนี่ยจริงๆเรื่องพวกนี้มีความเชื่อกันเยอะแยะมากมายอย่างเช่น
อา ค่ะ
เราเคยเห็นคุณใหม่สุคนธวาอย่างเงี้ย
อืม
ก็เคยลงนะแต่เขาลงที่มือ
อ๋อ รับเงินมั้ง
นะครับหรือบางคนก็สักยันต์พี่อ้วนรีเทิร์นอย่างเงี้ยสักยันต์ที่มือ
อ๋อบางคนก็มี
เออ
ห้า แถวตรงนี้
ใช่ยันห้าแถวอาจารย์หนูอะไรว่ากันไป
จะเยอะ เยอะ ก็หลากหลายแบบนะคะ แต่ขอโทษเถอะค่ะ Trend เนี้ย ดิฉันมาก่อนกาลค่ะคุณ
ปนัดดาวงผู้ดีเธอผู้มาก่อนการนี่คือภาพของปนัดดาวงผู้ดีถ้าคุณถามว่าเธอคือใครนั่งอยู่ตรงกลางนี่คือคุณบุ๋มปนัดดาและไม่ได้เพิ่งทำเธอนำเทรนด์มาล่วงหน้าตั้งแต่สองปีสี่ปี
สี่ สี่ ปีที่แล้ว ปี หกศูนย์
สี่ปีที่แล้ว
ลงจัดเต็มหน้าอย่างนี้เลยทำมาแล้ว
แล้ว ถามจริงๆนะ
วัดป่าแดด
ตอนนั้นไปทำไปทำอะไรทำตั้งใจไปทำเหรอ
เชียงใหม่ ตั้งใจ
เพื่อสิ่งนี้
ตั้งใจ ใช่ ดาราไปเยอะมากวัดนี้
อ๋อเหรอจริงเหรอแต่พอถามไปเนี่ยวันนี้อยากโฟนอินดารานะดาราทุกคนบอกว่าไม่ได้ทำหมดเลยมีเธอคนเดียวเนี่ยบอกว่าทำ
ใช่ ก็ฉันทำ ฉันก็บอกว่าทำ แล้วฉันบอกด้วยว่า
คนอื่น
ฉัน ฉันบอก location ด้วยว่าวัดไหน วัดป่าแดด
มีมีมีโทรไปแล้วเขาด่ากลับมาด้วยนะ
และและและ แล้ว เหรอ จะมาถามฉันทำไม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออบอกโอ้ยเรื่องแบบนี้ใครก็พูดคะอ้าวก็เห็นโพสอ่ะ
ก็ไม่รู้ ก็ฉันก็ ก็ถ้าโพสต์เราก็ควรจะพูดได้หรือเปล่า อย่างเงี้ย
ทำไมบางคนทำแล้วเขาถึงไม่กล้าพูดเธอว่า
เพราะกลัวว่าเวลาที่คนก็จะหาว่าแบบงมงายหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า งมงายหรือเปล่า
โอ้โห
หรืออะไรหรือเปล่าหรือแบบหรือแบบดังดัง
งมงายหรือเปล่าแต่เห็นตั้งโต๊ะหมู่หมู่กันเต็มที่นะ
โอ้โฮ จริง ๆ แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ย มันคือ ข เขาเรียกว่าความศรัทธาของส่วนบุคคลน่ะ
อืม
ถ้าไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าไม่ได้แบบว่าไปแล้วแบบ โอ้โฮ งมงายทำทุก ๆ วัน หรืออะไรจนไม่ทำงงทำงาน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ ถามนิดนึงนะอย่างแรกเลยนะเอาจริงๆเลยนะ
อือ ๆ
ก่อนทำกับหลังทำรู้สึกต่างมาชีวิตโอ้โหคิดนานขนาดนี้แปลว่าไม่ต่างนะ
ไม่ต่าง เพราะฉันเป็นคนทำงานทุกวันอยู่แล้วไง
อืม แต่เรารู้สึกมั่นใจขึ้นไหม
ก็ดี รู้สึกดี รู้สึกดี
อืม
รู้สึกว่าจะมีอะไรที่แบบ คืออย่างน้อยมีกำลังใจใจชื้นขึ้นว่า น่าจะมีอะไรดี ๆ ขึ้นมา
อืมแล้วขออีกนิดนึงนะ
อา อืม
เขาเก็บเงินไหม หรือแล้วแต่เรา
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่เราอืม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 อ่ะก็เป็นความเชื่ออีกแหละนะฮะก็เราก็เคยเห็นมากน้อยแล้วแต่จริงๆมันมีหลายพิธีกรรมมีฝังเขาเรียกอะไรฝังตะกรุด
ของเราแล้วแต่ อืม ตะกรุด
โอ้เยอะมาก
เยอะมีเยอะ
เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
แต่เอาที่สบายใจและไม่เดือดร้อนงบประมาณในกระเป๋า เอาพูดกันตรงๆ
อืม
อ่า บางคนก็ไปทำเยอะเกิน
นะฮะ สิ่งนี้ก็อยู่คู่กับประเทศไทยแต่ผมคิดว่าจริงๆถ้าจะว่าไปมันไม่น่าใช่พุทธศาสนาสักเท่าไหร่เนอะผมว่ามันแต่แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นมารนะผมไม่ได้พูดหมายความแบบนั้นนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นแบบมันเป็นมันเป็นอีกมันเป็นศาสนาไทยอ่ะ
คือถ้าทำแบบ ถ้าทำแล้วสบายใจทำแล้วก็ทำไป ก็แค่นั้นเองนะคะ
อืมอืมครับผม
อ่ะ แต่ทีนี้
ในท้ายที่สุดคือต้องขยันขันแข็งทำดีเหมือนกับที่พระท่านให้สติไว้ว่าก็ทำเพื่อที่เราจะได้แบบมีความมั่นใจ
อืม ถูก อืม
แล้วก็มีสติในการที่คิดจะทำอะไรกันต่อไปก็แล้วกัน
ถูกต้องค่ะ
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้ซีด